สวัสดีค่ะ วันนี้พามา พบกับชาเย็นนะคะ น้องแมวชาเย็นค่ะ พาเขาเล่นนะคะ มาเร็ว เร็วออกมาเร็ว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  บ้านหลังเล็กๆของเขานะคะ โอ้โห โอ้โห <laughs> แต่ละท่า มาเร็ว มานี่เร็ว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  อ้าวจับได้ไหม จับได้ไหมอุ้ย อุ้ย อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว ไปแล้ว เร็ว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  หนีไปแล้วนี่ มันหนีไปแล้วนี่ เร็วเร็วเร็ว โอ้โห <laughs> พลังเหลือเฟือ พลังเหลือเฟือเนี่ย ฮะ ใช้ถ่านกี่ก้อนเนี่ย ตัวนี้ใช้ถ่านกี่ก้อนเนี่ย อยู่ไหน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อยู่นี่ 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 เดี๋ยวก็มือติดอีกอ่ะ ดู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  ดูดู มือโผล่ออกมาว้าย นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ออกมาเลยไปนอนเร็ว เร็วเร็ว ปีนป่าย นักปีนป่ายใช่ไหมเราอ่ะ อุ้ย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  แอบดูท่าเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว เอาแล้วโผล่แต่หัวออกมา เออ เออจะเอ๋ จะเอ๋ มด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  อุ้ย มันเขี้ยว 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 นี่แน่ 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 มันเขี้ยว ไปนอนหรือยัง เหนื่อยยัง ไปนอนไป อ่ะ เอาหนีหนีหนี อยู่ไหน ไปนอนได้แล้ว แอบอยู่ใต้หมอน แอบอยู่ใต้หมอนเหรอ หืม จะเอ๋ จะเอ๋ จะนอนอยู่ตรงนี้เหรอ หืม จะนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฮะ อุ้ย ตกใจหมดเลย แน่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เร็วออกมาแล้ว ไปละหนีไปละ จับให้ได้แล้วจับให้ได้แล้ว อุ้ยตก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 แล้วไปเข้ากรงนะ ไปเล่นพอแล้วเล่นเยอะแล้วเอา เอามานอนอยู่ตรงนี้ทำไม แล้วไปเข้ากรงแล้วเร็ว เร็วเร็วไปเข้ากรงเร็ว เล่นพอแล้วเล่นเยอะแล้วนะ ใจเย็น ใจเย็น